สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่บ้านนะคะ เป็นเมนูต้มจืดฟักใส่ซี่โครงหมูนะคะ ก็น้องไมค์เป็นเด็ก blw นะคะ ก็จะทานเมนูกับที่บ้านทุกมื้อนะคะ ทานเมนูเดียวกับแม่เลยค่ะ วันนี้ของน้องไมค์ก็จะเป็นเอ่อฟัก ต้มฟักใส่ซี่โครงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีไข่เจียวปลาแซลมอนด้วยนะคะ วัตถุดิบที่เตรียมนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ฟักเขียวนะคะ แยมจะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือน finger food นะคะ เพราะว่าเด็ก blw เนี่ยเขาจะต้องมีลักษณะการหั่นแบบนี้เพื่อจะให้เด็กนะคะ หัดหยิบจับนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนขนาดให้เล็กลงตามวัยนะคะ แต่ว่าน้องๆที่เออสายป้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็อาจจะหั่นให้มันเล็กๆ หรือไงก็แล้วแต่ให้มันพอดีคำลูกที่ลูกเคี้ยวได้กินได้นะคะ โอเค ฟักเขียวแล้วก็จะมีเป็นน้ำซุปค่ะ อันนี้เป็นซุปผักเบบีนะคะ แยมต้มแล้วก็ฟรีซเอาไว้นะคะ ใช้แทนการปรุงรสค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแซลมอนกับไข่นะคะ หนึ่งฟอง ซี่โครงหมูค่ะ อันนี้ต้นหอมกับผักชีซอยนะคะ แยมซอยไว้เพื่อของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมเจียวค่ะ เอาไว้ใส่ของลูกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งเตากันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ อันนี้เป็นหม้อที่แยมใช้นะคะ หม้อทำกับข้าวลูกโดยเฉพาะนะคะ เอาไว้ทำอาหารลูกค่ะ โอเค อันนี้แยมใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำร้อนสักนิดนึงค่ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ แยมก็จะใส่นี่ค่ะ ซุปเบบีที่ฟิตไว้ลงไปนะคะ รอให้ซุปละลายก่อนนะคะ ข้างๆก็จะเป็นหม้อของแม่นะคะ อันนี้หม้อแม่ค่ะ ต้มทิ้งไว้แล้วนะคะ รอตุ๋นให้มันนิ่มๆค่ะ กลับมาของลูกกัน รอซุปผักละลายก่อนนะคะ โอเคค่ะ น้ำก็เริ่มร้อนนะคะ เพราะว่าซุปที่ฟิตไว้ก็ละลายแล้วนะคะ หม้อนี้นะคะ เป็นหม้อชนิดพิเศษนะคะ ที่จะทำให้เกิดความร้อนไวมากค่ะ เคลือบด้วยหินชนิดพิเศษนะคะ ถ้าเกิดแม่คนไหนสนใจ ทักมาสอบถามสั่งซื้อกับแยมได้ นี่มีกระทะให้ด้วยนะคะ มีตัวกระทะด้วยนะ แล้วก็จะมีซึ้งนึ่งกับฝาปิดให้ด้วยนะคะ ตัวหม้อค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ ทักมาได้นะคะถ้าสนใจ โอเค ขายของอยู่ด้านแหละ ทำต่อทำต่อ <laughs> ต่อไปนะคะ ใส่นี่ค่ะ ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้แยมทำสำหรับสองมื้อนะคะ เดี๋ยวไว้จะเหลือไว้ทานพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ จะเก็บใส่ตู้เย็นแช่ฟรีซให้ลูกกินพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ เพราะว่าต้มทีเดียวแล้วแบบกินได้ไม่กินครั้งเดียวอะเสียดาย เสียเวลาต้มเนาะ อืม ก็จะแบ่งไว้กินสองมื้อนะคะ ก็จะใส่ซี่โครงประมาณห้า ห้าซี่นะคะ แม่แม่สายตุ๋นนะคะ ก็สามารถที่จะตุ๋นซี่โครงจนเปื่อยแล้วก็เลาะเลาะซี่โครงนะคะ ออกเพื่อที่จะเอามาปั่นมาบดอะไรให้ป้อนลูกก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าของแยมเนี่ยน้องเป็นเด็ก blw ค่ะ ก็สามารถที่จะหยิบแทะทั้งชิ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค เราก็จะต้มกระดูกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ประมาณสิบห้านาทีค่ะ ระหว่างนี้ถ้ามีฟองนะคะ แม่ก็คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มันก็จะใส่นี่ค่ะ ฟักเขียวตามลงไปเลยนะคะ ของแม่ที่น้องกินแบบป้อนนะคะ แม่ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ไปบดไปบดอีกทีก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ ของแยมจะต้องทำแบบนี้นะคะ ตามหลักของ บี แอล ดับเบิลยู ค่ะ โอเค แล้วก็จะต้มต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ของลูกเราก็จะไม่มีการปรุงรสอะไรลงไปเลยนะคะ น้ำซุปนะคะ ก็ได้ความหวานหอมจากนี่ค่ะ ซี่โครง แล้วก็ฟัก ฟักเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นความหวานจากไอ้ซุปผักอะค่ะ ตัวซุปผักที่แยมใส่ลงไปนะคะ หม้อที่แยมขายก็จะมีฝาให้ด้วยนะคะ แม่ๆจะปิดฝาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ฝาแข็งแรงมากนะคะ หนาด้วยกระจกหนามากนะคะ สนใจทักมานะคะ <laughs> ระหว่างรอก็ขายของค่ะ โอเค แต่ว่าแยมอาจจะไม่ปิดนะ ยังจะเปิดไว้แบบนี้นะคะ แม่แม่คนไหนจะปิดก็ปิดได้ค่ะ เดือดมาก แยมจะเบาไฟก่อนนะคะ ค่อยๆตุ๋นไปค่ะ ให้มันนิ่มๆนะคะ แม่ๆชอบถามกันเยอะว่าแยมใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรนะคะ นี่ค่ะรำข้าวนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ มันสามารถใช้ได้ทั้งทั้งแบบกินสด ก็คือแบบกินหยดตอนอาหารเย็นแล้ว แล้วก็ทำตอนอาหารร้อนๆได้ มันทนความร้อนสูงนะคะ แยมเลยเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปสลับหานู่นหานี่ไปมานะคะ เพราะน้ำมันมะกอกมันมีหลายตัวนะคะ สำหรับกินร้อนกินเย็นนะคะ ขี้เกียจเลือกหลายตัวก็เลยใช้ตัวนี้ที่เดียวจบนะคะ มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ มีโอเมก้าสามเหมือนกันนะคะ โอเค ตั้งน้ำมันรอไว้นะคะ แล้วก็จะไปตีไข่กันค่ะ ไข่เจียวก็ไม่ต้องปรุงอะไรเหมือนเดิมนะคะ ของของลูกไม่มีอะไรที่ปรุงเลยค่ะ ก่อนหนึ่งขวบไม่ปรุงนะคะ หลังหนึ่งขวบก็ถ้าไม่ปรุงได้ก็ยังดีนะคะ ก็ดีนะคะ แต่ถ้าแม่แม่คนไหนจะปรุงนิดหน่อยก็ได้ <laughs> เพราะลูกก็เริ่มจะเบื่ออาหารแล้วแหละ เข้าหนึ่งขวบนะคะ ปรุงให้มีรสชาติหน่อยก็ได้นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปลงเตากันค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ คือร้อนไวมากจริงๆ มีกระทะสำหรับทำกับข้าวลูกนะคะ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าจะลูกในวัยก่อนหนึ่งขวบเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเซนซิทีฟมาก ลำไส้ลำไส้ก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ บางทีก็ไปเจอเชื้อโรคอะไรปนเปื้อนตาม นู่นนี่นั่นมากมายนะคะ แยกแบบนี้ไว้ก็ดีค่ะ ล้างแยกทำแยกนะคะ ตะหลิวซิลิโคนอันเล็กนี่ก็แถมด้วยนะคะ มีมาอยู่ในชุดเลยนะคะ เข้าเซตเลย ก็ในชุดก็จะมีกระทะแบบนี้นะคะ หนึ่งใบ แล้วก็หม้อเหมือนที่ยำต้มฟักอะค่ะ หนึ่งใบ มีซึ้งให้ด้วยนะคะ ตัวซึ้งเลยค่ะ เอาไว้นึ่งของลูกได้ แล้วก็มีฝาปิด แล้วก็นี่ค่ะ ซิลิโคน ตะหลิวซิลิโคนนะคะ คุ้มค่าราคามาก แล้วก็วัสดุเนี่ยคือหนาแข็งแรงนะคะ ดูได้เลยนะคะ ไม่กองแกงนะคะ และยังขายถูกจริงๆ คุ้มราคาค่ะ มาสั่งกันไปเลย โอ๊ย มันจะขาด <laughs> มันจะขาดแล้ว ไม่ใช่ขาดหรอก มันขาดเลยอะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห การทำไข่เจียวนะคะ ยังขอแบ่งครึ่งเลยละกัน <laughs> มันหนักปลาแซลมอนไปหน่อย เนื้อปลามันอยู่ตรงกลางเยอะ เลยไม่สวยเลย แต่ไม่เป็นไร <laughs> มันหนักเนื้อปลาตรงกลางไปหน่อยนะคะ พลิกกันเลยค่ะเลย ก็ดูให้มันสุกๆนะคะ ของลูกนี่คือต้องทำสุกเลยนะคะ จะมาดิบๆสุกๆไม่ได้ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวแวะไปดูหม้อกันหน่อยสิ หม้อฟักอ๋อห่อนี่นะคะ ตุ๋นไปเรื่อยนะคะ ให้มันนิ่มๆเปื่อยๆนะคะ ไข่เจียวพอแล้วนะคะ เอาขึ้นเลยนะคะ ยำก็จะเอามาหั่นนะคะ ให้มันเป็นชิ้นยาวๆนะคะโอเค แล้วเดี๋ยวรอเสิร์ฟใส่จานค่ะก็ได้ไข่เจียวแล้วอย่างหนึ่งนะคะ รอ รอซุปฟักค่ะ มาดูฟักกันต่อค่ะ ฟักยังไม่นิ่มเท่าไหร่นะคะ ยังจะต้มไปอีกประมาณสิบนาทีค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรงแล้วนะคะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยนะคะ ไฟแรงเดี๋ยวน้ำจะแห้งเร็วด้วยค่ะ โอเค ต่ออีกสักสิบนาทีนะคะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ ยังพอแล้วนะคะ เพราะว่าฟักก็นิ่มพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานนะคะ ซี่โครงสองชิ้นพอ แล้วก็ที่เหลือยังจะเอาแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าของแม่ก็น่าจะเหลือกันนะคะหม้อแม่ค่ะ ได้แล้ว แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ แถมอันนี้ด้วย กระเทียมเจียวด้วย อืม น่ากินไหมคะ เดี๋ยวรอไปเสิร์ฟลูกนะคะ ก็จะมีผลไม้นิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเสิร์ฟมะละกอลงไปด้วยนะคะ ก็คืออาหารลูกยังก็จะพยายามให้ครบห้าหมู่ทุกมื้อนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงเอ่ย น่ากินไหมคะ ส่วนมื้อเย็นของหนูที่บ้านวันนี้กินอะไรกันคะ
ได้ยังครับ
น้องมากินมะละกอก่อนเลย อ่ะแกะไป มะละกอมันเป็น มันต้องกินทีหลังเลยมะละกอ